จะพาแม่ไปหาหมออีกทีหนึ่งเลยสิ เช้านี้ ยังไม่อยากว่า แม่ยังเจ็บยังไม่หายอยู่ใน เอฟ ซี เดี๋ยวพาไปหาหมออีกทีหนึ่ง โอ้ยังรถเลย ไปด้วยกันนี่แหละไม่ต้องเอาลง จะพาไปหาหมออีกเช้านี้นะสิ เมื่อคืนก็ไม่ได้นอนทั้งคืนปวด นี่เอารถเก๋งไปนะสิรถกระบะมันเลี้ยวยากนะฮะ ว่าไม่แน่วันนี้อาจจะ พาแม่ไปโรงพยาบาลรัฐบาล นะ เพราะแม่อยากไปโรงพยาบาลรัฐ เอฟ ซี ใจผมอยากให้ไปโรงพยาบาลเอกชนนะค่าใช้จ่ายแพงก็ไม่เป็นไร นะครับ จะดูก่อนว่าแม่อยากจะไปโรงพยาบาลไหน นะในใจผมอยากให้ไปเอกชนไปเลย นะครับไม่อยากให้เขารัฐเขารัฐมัน บริการไม่ค่อยดีแล้วก็ เอ่อเขาตรวจ บ่ายก็ยังไม่ได้ตรวจนะ เอฟ ซี ถ้าไปเนี่ยจะพาไป โรงพยาบาลที่สกล นะครับแม่บอกว่าจะเข้าโรงพยาบาลสกลนคร นะแต่ว่าผม จะพาไปโรงพยาบาลเอกชนที่สกลเหมือนกัน เดี๋ยวดูก่อนว่าแม่จะยอมไปหรือเปล่าโรงพยาบาลเอกชน โรงพยาบาลเดิมที่ไปนั่นแหละนะครับ พอไปแต่ละทีก็จะมีค่าใช้จ่ายประมาณ สี่ห้าพันประมาณนี้ สี่ห้าพัน ค่าใช้จ่ายก็อยู่ประมาณนี้นะ เอฟ ซี อันนี้ก็หมอนัดมาตรวจอีกทีก็วันที่สิบหกนะแต่ว่ามันยังไม่ถึงแม่บอกว่า พอเดินมาบอกเมื่อเช้าว่าเออ พาแม่ไปโรงพยาบาลอีกทีหนึ่งหน่อยไปตรวจดูอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็เลยว่าจะพาแม่ไป นะ เออจักสิว่าอย่างไรพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพาไปดูเช้านี้ นะไปตรวจดูอีกทีหนึ่ง นะถ้าจริงก็อยากให้ไปโรงพยาบาลเอกชนที่เดิมที่เราไป นี่สิ ที่เดิมที่เคยไป นะครับ แพ้อะไรหรือเปล่าเนาะ อืม ก็เตรียมรถนะ เอารถเก๋งไปนะรอบนี้ ว่ารถกระบะนี่มัน รถกระบะมันหาที่จอดยาก มันเลี้ยวยากเลยพี่ แต่มันวิ่งดี เวลาวิ่งถนนใหญ่แล้วมันไม่ค่อย โยกเยกนะ เอฟ ซี แต่รถคันนี้เวลาเจอลมปุ๊บ มันจะโยก เอฟ ซี เวลาเจอลมแรงๆมันจะโยก นะครับ ก็เตรียมรถ เตรียมออกเดินทางนะ เอฟ ซี โอเคครับผม ขอฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ